สวัสดีครับท่านที่รักครับ วันนี้ผมพาท่านมาชม หอไตรกลางน้ำวัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สร้างเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ในสมัยรัชกาลที่สาม โดยพระอริยวงศาจารย์สุยหลักคำนะครับ ลักษณะเด่นการก่อสร้างจะเป็นศิลปะผสมผสานระหว่างไทยลาวพม่านะครับ สร้างได้อย่างสวยงาม ข้างในก็จะเก็บ คัมภีร์พระไตรปิฎก หนังสือเกี่ยวกับพุทธศาสนา และก็จัดแสดง ผ้าที่มีคุณค่าต่างๆของเมืองอุบลนะครับ เนี่ยศิลปะข้างในนะครับ ผสมผสาน ฝีมือช่างไทยลาวพม่า ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ ให้ประชาชนได้เข้าชมได้ทุกวัน ด้านข้างสามด้านก็จะมีหน้าต่าง สี่บาน นะครับ สามด้านด้านหน้านั้นก็จะเป็นประตูทางเข้า แล้วก็มีหน้าต่างซ้ายขวา นะครับ หอไตรกลางน้ำเมืองอุบลมาชมดูได้นะครับที่วัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีขอบคุณครับ